ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของพระนวกะชื่อ พระปวโรนะฮะชื่อวรวุฒิ จิตตยังคุณ ท่านถามว่า ถ้านรกสวรรค์มีจริงแล้วทำไมผู้ที่ตกสู่นรกภูมิ เมื่อชดใช้กรรมในนรกแล้วกลับมาเกิดยังมีกรรมติดตามมาอีกเช่นเกิดมาเป็นคนพิการ ถ้าเช่นนั้นจะมีนรกไปทำไม คือนี้มันเรื่องเกี่ยวกับโทษตามสมควรแก่ความผิดนะฮะตามสมควรแก่กรรม คือถ้าเราเทียบเคียงง่ายๆแล้วเราจะเห็นว่าคล้ายๆกับคนที่ถูกโทษติดคุกนะฮะ เราจะเห็นว่ามันจะผ่อนลงมาเรื่อยๆ ก็คงลงโทษอย่างนั้นแหละ แต่ว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยอาจจะปล่อยลงมาก่อนแล้วก็ดูในความอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่แห่งรัฐ หรือว่าอยู่ที่ทัณฑสถานเปิดหรือว่าอยู่ในฝึกอาชีพหรือมาช่วยผู้คุมอะไรต่ออะไรเนี่ยที่จริงยังเป็นนักโทษนะ มันก็ลดลงมาเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดความผิด เพราะฉะนั้นที่เกิดมาพิการเนี่ยคือบาปกรรมมันมีแต่ไม่ถึงกับตกนรกไม่ถึงก็เป็นเปรตไม่ถึงก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่ถึงก็เป็นอสุรกายแต่ว่ายังเป็นบาป เพราะก็เกิดมาเป็นมนุษย์ที่พิกลพิการด้วยประการต่างๆแล้วก็ชดใช้กรรมไปเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งอาการพิการมันก็หมดไป เมื่อกรรมที่จะให้ผลเป็นเหตุให้พิการหมดไปคนก็ประณีตขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นเรื่องกฎเกณฑ์ของกรรมธรรมดานะกฎเกณฑ์ของกรรมธรรมดาที่เราเห็นได้ในชีวิตปัจจุบันเนี่ยว่า ในชีวิตปัจจุบันคนเราก็เป็นอย่างนั้นเนี่ย เมื่อความผิดเขาน้อยนี่จะไปลงโทษหนักได้ยังไง แต่ความผิดยังมีอยู่จะไม่ลงโทษเนี่ยทำได้ยังไง มันก็เพียงแต่ว่าลดความหนักของโทษลงไปเพราะว่ากรรมมันไม่หนัก เมื่อกรรมเบาโทษก็เบากรรมเบาโทษก็เบากรรมเบาโทษก็เบาพอ บาปนั้นมันหมดนี่โทษมันก็หมด แล้วเขาก็ต้องออกมาจากคุกคือเราไปลงโทษอะไรก็ไม่ได้นอกจากก็ไปทำกรรมใหม่ ก็ต่อไปถามว่าอะไรคือบุญอะไรคือบาปจะรู้ได้อย่างไรว่าการกระทำการกระทำใดๆทำแล้วได้บุญ สามารถพิสูจน์ได้หรือไม่ว่าบุญได้บุญจริง แต่ถ้าไม่สามารถพิสูจน์ได้ก็ไม่ต่างจากศาสนาอื่นที่ต้องการให้ผู้นับถือปฏิบัติและบริจาคทรัพย์ให้แก่สำนักของตน คือบุญบาปเนี่ยนะครับ มันในส่วนเหตุก็คือบุญเนี่ยมีการชำระล้างความชั่วออกไปจากจิต จากหยาบกลางละเอียดไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็บุญก็คือ มีอาการแผดเผาก่อให้เกิดว่าเร่าร้อนขึ้นภายในจิต พอแสดงออกมาทางกายก็ประทุษร้ายต่อชีวิตต่อทรัพย์สินต่อคู่ครองของบุคคลอื่น ออกมาทางวาจาก็เป็นการโกหกเป็นการยุให้เกิดความแตกแยกกล่าวคำหยาบคายร้ายกาจแล้วก็พูดเรื่องไร้สาระประโยชน์ อยู่ภายในใจก็มีความโลภอยากได้ของของคนคนอื่นมีความพยาบาทปองร้ายบุคคลอื่นเห็นผิดจากทำนองของธรรมไอ้ตรงนี้ก็เป็นบาป เลยเห็นว่าจิตใจของบุคคลเหล่านี้ก็ไม่ปกติ ถูกเผาลนก่อให้เกิดความเร่าร้อนทีนี้ส่วนเป็นบุญก็คือตรงกันข้าม มันมีการชำระล้างความโกรธความโลภความโกรธความหลงที่แรง อย่างเบาๆก็งดเว้นจากการประทุษร้ายต่อชีวิตทรัพย์สินคู่ครองของบุคคลอื่น ทางกายแล้วก็งดเว้นจากการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเหลวไหลทางวาจา แม้จะมีความโลภก็ไม่ถึงกับอยากได้ของของบุคคลอื่นแม้จะมีความโกรธก็ไม่ถึงพยาบาทบุคคลอื่นแม้จะมีความหลงก็ไม่ถึงกับเห็นผิดจากทำนองของธรรมก็เป็นบุญ ผลบุญก็มีผลเป็นความสุขใจความสงบใจความเย็นใจความปลอดเวรปลอดภัยปลอดอันตราย เป็นผลประจักษ์ภายในใจคนนะนะฮะเป็นผลประจักษ์ภายในใจคนแต่ที่นี้ถ้าคนมีบุญก็อยู่ร่วมกันก็อยู่ร่วมกันโดยปกติสุข คนมีบาปอยู่ร่วมกันก็อยู่ร่วมกันด้วยความเบียดเบียนประทุษร้ายกันบาปมันก็มีลักษณะตรงกันข้ามคือมีความเร่าร้อนไม่มีความสงบ มีแต่ความทุกข์ แล้วก็ มันไม่ใช่ เจตนาที่จะไปหลอกลวงอะไรใครนะ เราจะเห็นว่าเป็นการชี้บอก ความจริงที่มีอยู่เป็นอยู่โดยธรรมชาติธรรมดา ศาสนาพุทธนั้นไม่ใช่เรื่องของกลุ่มผลประโยชน์ แต่เป็นเรื่องของคนซึ่ง ทำดีได้สูงสุดแล้วก็ต้องการให้คนเองอื่นได้รับผลอย่างที่ท่านได้รับ แล้วคนที่สืบต่ออายุศาสนามาก็มีลักษณะอย่างนั้นตนเองได้ศึกษาตนเองได้ปฏิบัติตนเองได้สัมผัสผลแล้ว ก็ต้องการจะเผยแผ่ เหตุที่ ตนนำมาปฏิบัติแล้วได้สัมผัสผลเป็นความสุขเป็นความสงบเยือกเย็นในชั้นต่างๆ ขอให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยได้รับผลเหล่านั้นด้วย แต่ส่วนใครจะบริจาคหรือไม่บริจาคเนี่ยที่จริงคนละเรื่องกัน เราจะเห็นว่าพระเราไม่ได้คิดค่าอะไรเลยนะฮะไม่ได้คิดค่าอะไรเลยเขานิมนต์ให้เทศเขานิมนต์ให้สวดเขานิมนต์ให้ทำงานอะไรเนี่ยไม่ได้ตีราคาเลยเลย เขาถวายหรือไม่ถวายเป็นเรื่องของเขาคือผู้ต้องการบุญก็ทำบุญก็เรื่องของเขา เป็นคนละเหตุคนละผลคนละเจตนาคนละความพยายามกัน เออถ้าเขาจะบริจาคทานเขาก็ทำบุญด้วยส่วนตัวของเขา และสิ่งที่เขาได้นั้นจะมีผลยั่งยืนกว่าสิ่งที่ผู้รับได้รับ นะสมมติว่าคนหนึ่งศรัทธากับพระรูปหนึ่งถวายเงินสมมติว่าเป็นล้านอย่างนี้นะ เงินล้านไม่กี่วันพระก็จ่ายไปหมด แต่ว่าบุญที่เกิดขึ้นจากถวายเนี่ยมันอยู่ที่จิตมันเป็นคุณภาพจิตของเขาแล้วก็เป็นสมบัติที่ติดตัวเข้าไปได้ ส่วนเงินล้านนั้นเป็นสมบัติติดโลก พระอาจจะเอามาสร้างโบสถ์สร้างวิหารจัดการศึกษาอะไรต่ออะไรก็ว่ากันไปแต่มันก็ติดอยู่ในโลกนี่แหละ แต่บุญนั้นมันติดจิตใจ คือเป็นการชี้ทางบรรเทาทุกข์ชี้สุขเกษมสารชี้ทางพระนิพพานอันพ้นโศกโยกภัยอย่างที่เราสวดกันนั่นเอง เพราะเรื่องของศาสนาไม่ใช่เรื่องของกลุ่มผลประโยชน์เป็นเรื่องของโลกานุกัมปกะคืออนุเคราะห์โลก ทีนี้ชาวบ้านเขาเห็นพระทำงานมีการศึกษามีการปฏิบัติมีการเผยแผ่ เขาก็ต้องการทำบุญสนับสนุนในกิจกรรมเหล่านี้ศาสนามันก็สืบเนื่องกันมาอย่างเนี้ย คือถ้าจะมีแต่พระมันก็อยู่ไม่รอดนะฮะถ้ามีแต่ชาวบ้านศาสนาก็เดินไม่ได้ มันก็ต้องอิงอาศัยซึ่งกันและกัน เป็นแต่ละฝ่ายนั้นได้ทำหน้าที่ของตนในฐานะที่เป็นศาสนิกในศาสนา แล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกันแต่ว่าสิ่งที่คนเหล่านั้นกระทำนั้นจะเป็นบุญหรือเป็นบาปก็ตามมันเป็นผลเฉพาะตัว ที่คนเหล่านั้นได้รับและเป็นสมบัติที่ติดจิตติดใจของเขาเองติดตัวเขาเองไป ให้ความสุขความทุกข์ในโลกนี้ในโลกหน้าด้วยตัวเขาเอง ศาสนาพุทธไม่ไม่ได้มีความคิดในลักษณะอย่างนั้นนะนะ แต่ว่า เป็นความสำนึกรับผิดชอบร่วมกันของพุทธบริษัทเอง พุทธบริษัทที่บริจาคเขาก็แสดงเขาก็มีศรัทธาเขาก็ต้องการจะให้ทานเพราะการให้ทานนั้น มันขจัดโลภะในวัตถุขจัดโทสะในตัวผู้บริจาคขจัดโมหะในเหตุผลในการให้ทาน ก็เป็นการปฏิบัติธรรมส่วนตัวของท่านเหล่านั้น พระสงฆ์ก็ได้รับนั้นแน่นอนมันแต่เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนากัน แต่ว่าความยั่งยืนถาวรนั้นมันก็สู้คนที่ทำบุญไม่ได้หรอกผู้รับเนี่ยมันสู้ผู้ให้ไม่ได้หรอก ผู้รับจะรับผลเหล่านั้นระยะสั้นแต่ผู้ให้นั้นจะรับผลในระยะยาว ข้อต่อไปเป็นคำถามของพระอภโย ถามว่า ขอให้ท่านวิจารณ์เรื่องการแบ่งแยกวงเล็บแปลกแยก ในคณะสงฆ์เช่นกรณีวัดพระธรรมกาย หรือกรณีพระยันตะรวมทั้งขอทางสรุปด้วย เรื่องเหล่านี้ที่จริงก็นานแล้วนะฮะแต่ว่าเรื่องคาแผ่นดินอยู่ คือเราจะเห็นว่าที่จริงเนี่ยเรื่องของวัดพระธรรมกายเนี่ยมันเป็นข่าวคราวที่หนังสือพิมพ์เขา มาลงแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กัน มันไม่ได้เกิดมาจากคนข้างในมาโจทย์ท้วงอะไร ถึงความผิดพลาดผิดพลาดบกพร่องทั้งหลายเนี่ย หรือถ้าเราจะถือว่าการสอนนิพพานเป็นอัตตา เป็นความผิดของพระวัดธรรมกายหรือแม้แต่วัดปากน้ำหรือวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามอะไรก็ตาม เขาก็สอนกันมานานแล้ว สอนกันมาสมัยหลวงพ่อสดแต่ถ้าถ้าถามมาเลยหลวงพ่อสดเคยมีการสอนไหมมันก็มีการสอนในมหายาน ในนิกายสุขาวดีนะ มันมีพระอาทิพุทธะมีสุขาวดีพุทธเกษตรมีพระมิตาภะพุทธะอะไรอะไรต่างๆอธิบายแบบพราหมณ์มันก็มีกันอยู่นะ แต่อย่าลืมว่าเป็นเหตุให้คนทำความดี อย่างน้อยนี่ระดับของศีลของสมาธิเนี่ยเขาก็ไปได้นะฮะเขาไปได้ มันก็ที่จริงกับคณะสงฆ์มันก็ไม่แปลกแยกอะไร เขาก็ยังสังกัดกับคณะสงฆ์อยู่แล้วเขาก็ยังมีอุปัชฌายะมีอาจารย์นะฮะ อุปัชฌายะอาจารย์ก็อยู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญที่เองก็ไม่ได้แปลกแยกไปไหน ทีนี้ส่วนของยันตระเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่คนก็กล่าวหาและเหตุการณ์นั้นมันอยู่ในต่างประเทศ และเป็นเหตุการณ์ที่ย้อนหลังไปเป็นสิบสิบปี ซึ่งการจะสืบค้นในเวลารวดเร็วแล้วพิพากษาตัดสินนี่มันจะยาก พอประจักษ์พยานหลักฐานต่างๆนี่เราหายาก มันก็ต้องให้เวลาต้องให้โอกาสกัน แต่มีการเร่งรัดมีการตามจี้มีการกดดันกันทุกวิถีทาง พอเรื่องมันก็ออกมาคาราคาซังกันอยู่อย่างเนี้ย แล้วเราก็ไม่รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก พระยันตระเนี่ยส่วนคำสอนนะส่วนคำสอนที่ที่อ่านหนังสือเขาที่เคยอ่านได้เคยฟังเทศเนี่ย มันไม่มีอะไรที่แปลกแยกจากหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา เป็นการอธิบายที่ถูกต้องตามหลัก ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้แล้วก็เป็นหลักที่เกิดขึ้นมาจากการปฏิบัติอยู่ด้วยส่วนหนึ่ง เพราะในความรู้สึกส่วนใหญ่ของสงฆ์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ไม่ได้แปลกแยกอะไร ก็ไม่ได้แตกแยกอะไรแต่ว่าการโจทย์ท้วงเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาในศาสนามันมีมาตลอดแหละ จริงหรือไม่จริงมันต้องพิสูจน์ทดสอบกัน พระพุทธเจ้าเองก็เคยถูกโจทย์มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะเรื่องเหล่านี้เรื่องธรรมดาธรรมดาของสัตว์โลกทั้งหลาย มีการโจทย์มีการท้วงกัน โดยความโกรธบ้างโดยความโกรธโกรธโกรธบ้าง โดยความ ดูหมิ่นบ้างโดยความแข่งดีบ้างโดยความริษยาบ้างโดยความตระหนี่บ้างเนี่ยมันเอานิยายไม่ได้นะ แต่เป็นธรรมชาติของสัตว์โลกเขาเป็นของเขาอย่างนั้นเอง เรายังไม่อาจชี้ผิดชี้ถูกได้ นะแต่ถ้าพูดถึงถามว่ามันแปลกแยกแตกแยกไหมจากคณะสงฆ์มันก็ไม่ได้แปลกแยกแตกแยกอะไร เพียงแต่ว่าถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นแล้วเนี่ยควรจะผ่านกระบวนการตรวจสอบพินิจพิจารณาตามขั้นตอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือตามหลักของพระวินัย พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ยังไง แล้วก็ดำเนินการไปตามนั้นเพื่อให้อธิกรณ์มันสงบระงับลงไป คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราจะเห็นว่าอย่างยันตรานี่เป็นคนข้างในเป็นพิษนะแต่ว่าธรรมกายเนี่ยคนข้างในก็ยังไม่เป็นพิษ คือยังนึกถึงว่าคนที่เขานั่งกันอยู่เนี่ย แล้วเขาก็ไม่รู้สึกว่ามีกลิ่นอะไรผิดปกติเพราะมีใครมาจากไหนก็ไม่รู้มากลิ่นมาชี้คนคนหนึ่งว่าตัวมันเหม็น แต่คนที่นั่งใกล้เนี่ยก็ไม่ได้กลิ่นมันก็พูดยากกันนะครับ ดังนั้นเรื่องเหล่านี้ก็คงจะปล่อยให้กาลเวลา เป็นเครื่องพิสูจน์ต่อไป ต้องฟังอะไร และการตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี